ความฉลาด ความเก่ง ความรอบรู้ การเป็นดาวเด่นในที่ทำงาน และนี่คือคุณสมบัติของคนที่ทำงานเก่ง คนฉลาด อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเก่ง ไม่สามารถไปได้ไกลในสายงานของตนเอง ความเก่งทำให้เราหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า วันนี้มาชวนให้คุณคิดในการทำงาน พิจารณาตัวเองแล้วค้นพบจุดแห่งความสมดุล ที่จะเกื้อหนุนทั้งความสำเร็จในสายงานและความสุขชีวิต ดังที่ทุกคนต้องการ ข้อที่หนึ่ง คุณเก่งที่ทำทุกอย่างคนเดียว การที่คุณเก่งชอบทำอะไรหลายๆอย่าง น่าจะเกี่ยวข้องมาจากข้อที่แล้ว ชอบให้ทุกอย่างดูเป๊ะ ก็เลยเกิดความไม่ไว้ใจ เลยต้องลงมือทำทุกอย่างเพียงลำพัง อยากได้หน้า โชว์ความเก่งของตัวเองแบบเต็มๆ คนเก่งประเภทนี้หากต้องเจองานที่สเกลใหญ่ๆ ที่ต้องใช้ทีมงานหมู่มากในการทำงาน รับรองได้เลยว่า ไปต่อไม่ได้แน่นอน เพราะไม่ถนัดทีมเวิร์กนั่นเอง คนเก่งประเภทที่สอง ผู้พอใจแต่ความสมบูรณ์แบบ คนเก่งหลายๆคนมักจะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ ทั้งกับตนเองและผู้คนรอบข้าง จนหลงลืมไปว่าโลกเหล่านั้น ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่า พอไม่ได้ดังใจก็มักจะหงุดหงิด อารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ ใครก็เข้าหน้าไม่ติด พลอยทำให้คนรอบข้างและตัวเองไม่มีความสุขไปด้วยโดยไม่รู้ตัว สาม คนเก่งที่หลงตัวเอง เป็นธรรมดาของคนเรา เมื่อได้รับการชมเชยอยู่บ่อยๆ ก็มักจะเกิดความภาคภูมิใจ แต่หากมากเกินไป ก็อาจเข้าขั้นของการหลงตัวเอง ชอบคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครๆ ชอบให้คนอื่นมาชมเชย อยู่กับความสำเร็จเก่าๆ พอหลงตัวเอง และก็ชอบดูถูกคนอื่นไปทั่ว ด้วยความคิดที่ว่าไม่มีใครเก่งไปกว่าตัวเรา สี่ คนเก่งที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล คนเก่งบางคนชอบยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง คนรอบข้างก็คอยตาม เห็นดีเห็นงามไปด้วยทุกเรื่อง แถมยังต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างตามที่พวกเขาแนะนำ ไม่ยอมรับความแตกต่างของผู้คนรอบข้างแบบนี้ อยู่ร่วมกับใครก็คงมีแต่เรื่องปวดหัว ยุ่งยากใจตลอดเวลา ห้า คนเก่งที่หลงลืมความรู้สึกคนรอบข้าง คนเก่งบางคน รอบรู้ไปเสียทุกอย่าง ไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือความรู้สึกของคนรอบข้าง บางครั้งหลงลืมไปว่าความสำเร็จที่ได้มานั้น อาจไม่ได้มาจากตัวเองล้วนๆ อาจมีหลายคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ เผลอมองข้ามไม่เห็นความสำคัญ ไม่ยกย่อง ไม่ขอบคุณ ถึงคราวต่อไปอาจไม่มีใครอยากช่วยเหลือเราอีกแล้วก็เป็นไปได้ หก คนเก่งไม่สนใจระบบอาวุโส คนเก่งก็มักจะมีอคติกับบรรดารุ่นพี่ ในที่ทำงานว่าฉันเด็กกว่า ฉันเก่งกว่า คนเก่าคนแก่ไม่ทันยุคทันสมัยอะไร ชักช้าไม่ทันโลกสักอย่าง โดยที่แย่ไปกว่าก็คือเลือกปฏิบัติ ทำดีเฉพาะกับผู้อาวุโสที่มีตำแหน่งใหญ่ มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องสำคัญ นอกนั้นมองไม่เห็นหัว ไม่จำเป็นต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เป็นแบบนี้ใครจะถูกชะตา คะแนนติดลบ ในสายตาเพื่อนร่วมงานแบบสุดๆ เจ็ด คนเก่งบางคนมาจากการฉวยโอกาส คนเก่งบางคนก็ฉลาดแกมโกง อยากได้หน้า โดยไม่ต้องลงมือเองให้เหนื่อย ฉวยโอกาสจากการแจ้งเกิดของเด็กใหม่ๆ ให้เด็กคิดไอเดีย พอใส่เครดิตก็เอาแต่ตัวเองเป็นหลัก ไม่แบ่งใคร ได้ทั้งหน้าคนเดียว แถมยังได้สกัดดาวรุ่งไปในตัว เป็นแบบนี้บ่อยๆ สักวัน งานจะเข้าตัวแบบไม่รู้ตัวโดยเด็ดขาด แปด คนเก่งที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คนเก่งทั้งหลายพอคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ก็พอแล้วไม่ต้องรับรู้อะไรอีก หยุดพัฒนาตนเอง ลืมไปว่าโลกทุกวันนี้ มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ทุกวัน ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว คนเก่งที่ติดกับดักความสำเร็จในอดีต ก็ไม่ยอมขวนขวายต่อยอดความรู้ใหม่ๆ สุดท้ายก็โดนเด็กรุ่นใหม่ หรือคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอแซงหน้าไปไกล ทิ้งกันแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว และข้อสุดท้ายข้อที่เก้า เป็นคนเก่งที่ไม่ดี การเป็นคนเก่ง แต่ไม่ได้มีคุณสมบัติของการเป็นคนดี มีคุณธรรมเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องร้าย หรือปัญหายุ่งยากในการทำงานเสมอ จะด้วยความประมาท หรือเคยทำให้คนอื่นถูกใจเจ็บไว้มาก สุดท้ายปัญหาต่างๆ ก็จะประดังเข้ามา เพื่อนร่วมงานก็หนีหน้า ไม่ให้ความช่วยเหลือ สุดท้ายก็ไม่เหลือใคร แพ้ภัยตัวเองในที่สุด สุดท้ายแล้ว ในโลกของการทำงาน ไม่มีทางที่เราจะทำทุกอย่าง ได้ตัวคนเดียว ต้องอาศัยคนทำงานในหน้าที่ต่างๆ คอยเกื้อหนุนกันขับเคลื่อนในที่ทำงาน ให้เดินหน้าไปได้ด้วยดีเสมอ การเป็นคนเก่งเพียงคนเดียว คงไม่มีประโยชน์อะไร หากไม่สามารถทำงานร่วมกับใครได้ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ายึดติดกับสิ่งต่างๆ เดินทางสายการเคารพให้เกียรติคนทำงานทุกคนอย่างจริงใจ จำไว้ว่าไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่าง มองการให้ไกลเข้าไว้ มองอะไรให้พ้นไปจากผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วคนทำงานจะค้นพบจุดสมดุลระหว่างความสุขกับความสำเร็จในการทำงานได้ ไม่ติดกับดักการเปลี่ยนคนเก่งอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน พัฒนาตนเองเข้าใจเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณครับ